นะครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mister K วันนี้ครับ อีเวนต์ของ Treasure Map ครับได้มาแล้วครับ ซึ่งเดือนนี้ครับเป็น Treasure Map ของโคอาล่าจังนะครับ มาแล้ว การเล่นอีเวนต์ของ Treasure Map ครับ คุณต้องเลเวล ไอ ดี นั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปก่อนนะครับ ถึงจะลงเล่นได้นะครับ การเล่นก็เป็นการลงด่านวนๆไปเนาะ เป็นการเก็บแต้มเก็บคะแนนไปนะครับ เก็บคะแนนผู้เล่นใหม่ครับ ผู้เล่นใหม่ทุกคนนั้นเก็บคะแนนสูงสุดครับอยู่ที่ สาม ล้านแต้ม ขั้นต่ำ หนึ่ง ล้าน เรือเงินครับ ผู้เล่นที่เคยผ่านมาแล้วรอบหนึ่งครับ เรือเงิน คะแนนสูงสุดครับ ห้า ล้านแต้มครับ คะแนนขั้นต่ำ หนึ่ง ล้าน และก็ผู้เล่นครับที่เล่นมานานแล้วครับ เรือทองนะครับ คะแนนสูงสุดอยู่ที่ เจ็ด ล้านแต้มครับ ขั้นต่ำ หนึ่ง ล้านแต้มนะครับ แนะนำประมาณนี้เนาะ ไปดูกันเลยครับ ซึ่งผู้เล่นใหม่ครับทุกคนนะครับ ผู้เล่นใหม่ทุกคนนั้นจะอยู่ที่เรือไม้ ซึ่งเรือไม้ครับ คุณสามารถจัดทีมลงครับ แค่ทีมเดียวก็พอนะครับ แค่ทีมเดียวก็พอเน้นย้ำนะครับ แต่ถ้าหากคุณอยู่เรือเงินเรือทองครับ คุณต้องจัดทีมครับ ห้าทีม ตัวห้ามซ้ำกันนะครับ เน้นย้ำเลยครับว่าเรือเงินเรือทองนั้น ต้องจัดทีม ห้าทีม ตัวละครห้ามซ้ำกันนะครับ ตัวแรกครับบอสลับของซาโบนะครับ บอสลับนั้นคุณสามารถจัดทีมตัวซ้ำกันได้นะครับ ในเรือเงินและทองนะ บอสลับซาโบครับจะเป็นสีฟ้านะครับ ส่วนเงื่อนไขของด่านครับ เงื่อนไขของด่านนั้นศัตรูกลุ่มแรกครับ ก็จะมีการลดเวลาของไม้ตายของทีมเราครับให้ สิบ turn ทั้งหมด แล้วก็จะมี buff เอฟเฟกต์แก้วครับให้ สาม turn ซึ่งเป็น buff เอฟเฟกต์แก้วครับที่มีความแรงอยู่ที่ สอง เท่านะครับเอฟเฟกต์แก้ว สอง เท่า สาม turn ให้เรา ศัตรูกลุ่มสองครับก็จะมีการเปลี่ยนแก้วทั้งหมดให้กลายเป็นแก้วมืดมนนะครับ แล้วก็จะมี buff เกราะสีฟ้า ห้า turn นะครับ ต้องล้าง buff เกราะนะครับ ล้าง buff เกราะหรือลด buff เกราะนะครับ ไม่งั้นคุณตีไม่เข้านะครับ เพราะ buff เกราะนะครับหนาถึง หนึ่งร้อย เท่านะครับ ต้องล้างหรือลดออกนะครับ บอสใหญ่ก็จะมีการล็อกโซ่ครับ ล็อกโซ่แถวบน ใบกัปตันแถวบนนะครับ ล็อกโซ่ ห้า turn ใบกัปตัน ห้า turn หากมีอาร์บีลองเต็ม max ที่เวล สาม ก็เหลือแค่ สอง turn นะครับ แล้วก็จะมีการจำกัดการใช้ skill ไม้ตายครับ คุณสามารถกด skill ไม้ตายครับได้แค่ สอง ครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมี buff หกเหลี่ยมครับ การการเพิ่ม turn ลดเกราะติดพิษ เก้าสิบเก้า turn นะครับ ส่วนทีมครับก็จะมีประมาณนี้ครับ เป็นกัปตันของลอนะครับ ลอซุปเปอร์ซูโกครับ หก ดาวใหม่นะครับ แล้วก็จะมีชิราโฮชิครับตัวละคร limited ห้าดาวนะครับกาชา แล้วก็จะมีรีเบคก้าครับห้าดาว limited ครับกาชา เลจูครับห้าดาว limited กาชา แล้วก็คิดนะครับ คิดซูเปอร์ซูโกนะครับหกดาวกาชาครับ ซึ่งคิดนั้นผมใส่มาเพื่อจะเพิ่มคะแนนเฉยๆนะครับ ตัวละครที่จะได้ใช้งานจริงๆนะครับก็จะมีลอมีเลจูนะครับแล้วก็จะมี อ่ารีเบคก้าครับอีกตัวหนึ่งนะครับ รีเบคก้าเออจริงๆก็ไม่ได้ใช้งานใช่ไหม เอาใช้รีเบคก้าใช้เอาไว้ล้าง buff โซ่แล้วก็ใบกัปตันนะครับ ก็ใช้ลอรีเบคก้าแล้วก็เลจูนะครับส่วนชิลากับคิดนั้นใส่มาเพื่อจะเพิ่มคะแนนเฉยๆนะครับ อาบีลองนั้นก็ควรจะมีการกันล็อกโซ่และกันใบกัปตันครับที่เวลสามนะครับ มาลุยกันเลยครับ ส่วนเพื่อนของทีมนี้ก็คือลอนะครับ ลอซูเปอร์ซูโกนะครับ ก็มาถึงครับเวลาของไม้ตายไวขึ้นสิบ turn แล้วก็จะมีการ buff อาเอฟเฟกแก้วให้เราสาม turn นะครับ กลุ่มสองครับเจอเปลี่ยนแก้วเป็นแก้วมืดมนนะครับแล้วก็จะมี buff เกราะสีฟ้าห้า turn ครับ ตรงจุดนี้ครับกด skill ของเลจูครับ ล้าง buff เกราะฟ้าออกไปนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนแก้วครับเป็นแก้วตรงสี กดไม้ตายของลอครับ เออแล้วก็เออไม้ตายของเลจูครับมันจะเพิ่มเวลาของการ buff เอฟเฟกต์แก้วเพิ่มขึ้นหนึ่ง turn ด้วยนะครับ กดซุปเปอร์ท้ายหน่อยหนึ่ง แล้วก็โจมตีครับ แล้วก็บอสใหญ่ครับบอสใหญ่ซาโบนะครับสีฟ้า ล็อกโซ่ครับแถวบนห้า turn ไปกัปตันห้า turn ถ้ามีอาบีลองเต็ม max ก็เหลือแค่สาม turn นะครับ ใช้ skill ของรีเบคก้าครับทำการล้าง buff โซ่แล้วก็ไปกัปตันออกไป แล้วก็รอครับ แล้วกดตีได้ได้เลยครับ ประมาณนี้ครับบอสลับของซาโบครับ รองตัวแรกครับก็คือคาราสึนะครับเป็นสีเขียวนะครับเงื่อนไขของด่านครับก็จะมี มีการเปลี่ยนแก้วทั้งหมดครับให้กลายเป็นแก้วแพ้ทางสีแล้วก็จะมีติดใบกัปตันครับห้า turn แล้วก็จะมีติดช็อตนะครับห้า turn นะครับช็อตห้า turn ใบกัปตันห้า turn นะครับ ส่วนทีมครับกัปตันก็คือ S นะครับ S วี เอส อาคาอินุครับในด้านของ S นะครับ ใช้ S นะ แล้วก็จะมีชิโนบุครับซึ่งเป็นตัวละครฟรีนะครับเป็นบอสตัวฟรีนะ ลูฟี่ครับลูฟี่นั้นเป็นตัวละครครับที่ทางเกมแจกฟรีนะครับ แล้วก็ช็อตนะครับตัวละครฟรีช็อตตัวฟรี คาตาคุริเหลืองนี่ก็ตัวฟรีนะครับ ทีมนี้นั้นมีแค่ S นะครับที่เป็นตัวละครของกาชานะ ส่วนอาบิลองครับ กันโซ่เวลสามกันเบกับตันที่เวลสามนะครับ มาลุยกันเลยครับ ศัตรูกลุ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ติดตีกันไปเลยเนาะ ไม่ไม่ต้องคิดมาก ถ้าหากต้องการ damage เพิ่มเติมนะครับแนะนำว่าดอง turn สะสมลูกแก้วครับ สะสมลูกแก้วแดงเขียวฟ้าให้ S นะครับจนหลอด วี เอส เต็มเนี่ยถ้าหากต้องการ damage เพิ่มเติมนะ กลุ่ม C ตีไป และก็บอสใหญ่ครับบอสใหญ่คาราสึนะครับสีเขียวนะครับ เปลี่ยนแก้วทั้งหมดครับให้กลายเป็นแก้วแพ้ทางสี buff อ่าใบกับตาลห้า turn มีอาบีลองเต็ม max ก็เหลือแค่ สอง turn นะครับ แล้วก็จะมี buff ช็อตห้า turn นะครับ กด skill S ชิโนบุ จริงๆกด S สองตัวก็ตายนะ <laughs> คือมันยังเวลน้อยอยู่นะครับถ้าหากเวลประมาณ สามสิบสี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย กดสองทีก็ไม่ตายนะเลือดมันจะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ลูฟี่ ล้าง buff ใบกัปตัน คาตาคุริ ล้าง buff ช็อต ชิโนบุนั้นจะล้าง buff ทั้งช็อตและก็ buff โจมตีนะครับ ประมาณนี้ครับบอสลองนะครับคาราสึ รองตัวที่สองครับเบตตี้นะครับเป็นสีแดงนะครับ เงื่อนไขของด่านของเบตตี้ครับก็คือ จะมีการเปลี่ยนแก้วทั้งหมดครับให้กลายเป็นแก้วมืดมนนะครับแล้วก็จะมี buff อาการการลดเกราะเก้าสิบเก้า turn นะครับแล้วก็จะมี buff พลังผ่าครึ่งสาม turn นะครับ ต้องล้างพลังผ่าครึ่งนะไม่งั้นตีไม่เข้านะครับ ทีมก็จะมีตัวแรกครับก็คือมาเจแลนซูเปอร์ไทยนะครับกัปตันหกดาว อาคาอินุครับหกดาวนะครับในร่างของ วี เอส นะ แครกเกอร์ครับหกดาวบวกครับ โดฟามิงโก้ครับสีฟ้าครับตัวละครฟรีรู้สึกจะเป็นตัวละครของ บอสฟรีมั้ง แล้วก็คิลเลอร์ครับตัวละครกาชานะครับห้าดาวใส่มาเพื่อเพิ่มคะแนนเฉยๆนะครับ คิลเลอร์แล้วก็แครกเกอร์นั้นใส่มาเพื่อเพิ่มคะแนนเฉยๆนะครับ มาลุยกันเลยครับ ข้อควรรู้นะครับ มาเจแลนหากกด skill ไม่ตายสองครั้ง มันสามารถ buff โจมตีได้นะครับ กดครั้งแรกครับ มันจะทำให้ศัตรูครับติดพิษ ศัตรูติดพิษกดซ้ำอีกทีครับ จะ buff โจมตีนะครับ บางคนไม่รู้นะ บางคนกดทีเดียวปุ๊บก็แค่เป็นการติดพิษใช่ไหมล่ะ อ้าวกด เอ่อมัวแต่พูด <laughs> ลืมกดตี บอสใหญ่ครับเบตตี้นะครับ สีแดง เป็นแก้วทั้งหมดครับไม่กลายเป็นแก้วมืดหมดนะครับ buff พลังผ่าครึ่งสาม turn มาเจแลนตัวแรกครับ buff โจมตีสีแรงขึ้นและก็ติดพิษเก้าสิบเก้า turn ตัวสองครับ buff โจมตีนะครับ อาคาอินุครับ เปลี่ยนแก้ว buff เอฟเฟกต์แก้ว buff ล็อกเชดนะครับ แล้วก็โดฟามิงโก้ครับ ล้าง buff พลังผ่าครึ่งครับ แล้วก็ตีเลยครับ ประมาณนี้ครับ บอสลับตัวที่สองครับเบตตี้ครับ รองตัวที่สามนะครับ มอลลี่นะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ เงื่อนไขของด่านก็คือ จะมี buff ตาบอดสาม turn มีลดโจมตีห้า turn ทำให้กด perfect ได้ยากยิ่งขึ้นนะครับ มี buff เผาไหม้สาม turn มี buff หกเหลี่ยมกันการเพิ่ม turn เก้าสิบเก้า turn นะครับ และก็จะมีเกราะ barrier นะครับ ต้องกด perfect สองครั้ง ถึงจะตีเข้าเนื้อนะครับ อีกห้า turn นะครับ ส่วนทีมครับกัปตันก็คือ โมเลียซุปเปอร์ไทยนะครับหกดาว ลูกเรือครับก็จะมีชิลิวครับ ชิลิวของ Treasure Map ตัวฟรี เบอร์เจสครับตัวฟรีนะครับ เวอร์โก้ตัวฟรีครับ อูรุตัวฟรีครับ อูรุนั้นผมใส่มาเพื่อ skill ติดตัวครับ skill ติดตัวหรือลูกเรือของอูรุครับก็คือสามารถล้าง buff ตาบอดได้เก้าได้ ได้ห้า turn นะครับ ใส่มาเพื่อล้าง buff ตาบอดนะติดตัวครับ มาลุยกันเลยครับ แนะนำนะครับว่าควรกด skill ไม่ตายของโมเลียเนี่ยตัวแรกครับ ตรงศัตรูกลุ่มที่สี่นะครับ กลุ่มสี่เนี่ยกดไปก่อนหนึ่งตัวครับ เพราะ skill ไม่ตายของโมเลียครับ turn แรกจะเป็นการ buff โจมตีสีแรงขึ้น turn สองจะเป็นการ buff เอฟเฟกต์แก้ว ใช่ไหมวะใช่ไหมวะ <laughs> ลืม ใช่ไหม อ่า turn แรกอ๋อ turn แรก buff เอฟเฟกต์แก้ว turn สอง buff โจมตีสีนะครับจำผิดจำผิด Turn แรก buff แก้วก่อน กลุ่มสี่ครับกดไปก่อน เดี๋ยวพอเจอบอสครับมันก็จะ buff เป็นการโจมตีสีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็บอสใหญ่ครับ บอสรองสิ บอสรองครับ มอลเล่ buff ตาบอดครับเจอ skill ลูกเรือของไอ้เจ้าอูรูครับล้างออกไปครับ นี่ครับต้องกด perfect สองครั้งนะครับถึงตีเข้าเนื้อนะ โมเลีย buff เอฟเฟกต์แก้ว ชิริวล้างรถโจมตี โวโก้ล้างรถโจมตีอีกรอบหนึ่ง เบอร์เจส buff โจมตี แล้วก็พยายามกด perfect ครับ ประมาณนี้ครับบอสมอเล่ครับรองตัวสุดท้ายนะครับก็คืออีวานครอฟครับสีเขียว เงื่อนไขครับก็คือ จะมีการครับเพิ่มเวลาของ skill ตายของทั้งหมดของเราครับเพิ่มขึ้นไปสอง turn มี buff ล็อกค่า chain ที่แย่ๆครับ สี่ turn buff ลดค่า chain สี่ turn แล้วก็จะมีการล็อกโซ่สาม turn นะครับล็อกโซ่แถวบนกับแถวกลางสาม หก turn สิหากมีอาร์บีลองเต็ม max ก็เหลือแค่สาม turn นะครับ ทีมก็คือทีมของลูฟี่ครับลูฟี่ super type สีแดงห้าดาวกาชาครับ ลูกเรือก็จะมี ไคโด and แม่ใหญ่ครับบอสฟรี แล้วก็บาโทตัวฟรี แคลเบนิสก็ตัวฟรีนะครับ แล้วก็โอนามิครับหกดาวบวกครับกาชา ซึ่งทีมนี้ครับคุณจะใส่เป็น support ของ S มันมาป่าก็ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เลยใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ มาลุยกันเลยครับ ซึ่งด่านนะครับ จะต้องดอง turn ไปก่อนหนึ่ง turn นะครับตอนเจอบอสใหญ่นะ เพราะบอสใหญ่ครับมันจะเพิ่ม turn ของเวลาไม่ตายทั้งหมดเพิ่มเติมขึ้นไปสอง turn แต่โอนามิสามารถช่วยลดได้แค่หนึ่ง turn นะครับ เลยต้องเสียเวลาไปหนึ่ง turn ก่อนนะ และถ้าหากคุณไม่มี support เป็น S มันหมาป่านะครับ ก็เอาไคโดครับไคโดแล้วก็แม่ใหญ่ครับเอามาไว้แถวล่างสุดนะครับ แนะนำนะเอาไคโดแม่ใหญ่ไว้แถวล่างสุดนะครับ แล้วกด skill ไม่ตายครับ มันสามารถล้างได้ บอสใหญ่ครับอีวานครอฟนะครับ เพิ่มเวลาไม่ตายเพิ่มขึ้นสอง turn ล็อกโซ่หก turn หากมีอาร์เบลองเต็ม max ก็เหลือสาม turn turn แรกปล่อยไปก่อนครับ turn สองครับ กดไม่ตายของโอนามิครับ ลดเวลาของไม่ตาย แล้วก็ ลูฟี่ แล้วก็ซุปเปอร์ไท ลากลงครับ ทาวนิตครับ ล้าง buff ล็อกค่า chain บาโท ล้าง buff ลดค่า chain กดตีครับ ประมาณนี้ครับรองบอสอีวานครอฟครับ บอสใหญ่ครับโคอาล่านะครับสีแดง ซึ่งด่านนะครับถ้าหากคุณมีโซโลห้าดาวใหม่ของกาชานะครับ แนะนำเลยครับว่าเอามาใส่ทีมซะ เพราะโซโลครับมันจะช่วยล้าง buff ของด่านนี้ได้เหมาะดีมากๆนะครับล้าง buff ได้ดีแถมมันเพิ่มคะแนนด้วยแนะนำใครมีเอามาใช้ครับซึ่งผมไม่มี ทำให้การจัดทีมเนี่ยดู <laughs> ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ เงื่อนไขครับก็คือรองบอสจะมีการลดเลือดของเราครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปลี่ยนแก้วทั้งหมดให้กลายเป็นแก้วว่างเปล่ามีการ buff เกราะการเพิ่ม turn เก้าสิบเก้า turn มี buff เกราะฟ้าห้า turn นะครับเกราะเอ้ยเกราะลุงสิ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับห้า turn นะต้องล้างเกราะลุงนะครับไม่งั้นตีไม่เข้านะ บอสใหญ่ก็จะมีการ ปิด skill ไม่ตายครับของกัปตันและเพื่อนกัปตันครับแถวบนสุดนะครับห้า turn ลดโจมตีห้า turn ลดค่า อาร์ ซี วี ห้า turn และก็กันการเพิ่ม turn เก้าสิบเก้า turn นะครับ ซึ่งโซโลครับ สามารถล้างได้นะครับทั้งปิดไม่ตายทั้งลดโจมตีครับโซโลสามารถล้างได้ ทีมผมครับก็จะมีประมาณนี้ครับกัปตันก็คือลอซูเปอร์ซูโกนะครับหกดาว รีเบคก้าครับห้าดาว limited กาชา เลจูห้าดาว limited กาชา คิดหกดาวซูเปอร์ซูโก กาชา โฮคินครับโฮคินห้าดาวกาชานะครับ ซึ่งทีมนี้ครับการเล่นอาจจะดูแปลกๆสักหน่อยนะแต่ก็มี damage ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ ศัตรูกลุ่มหนึ่ง สอง สามตีผ่านกันไปเลยนะครับ ของจริงคือสี่ ห้านะ จริงๆสี่มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกของจริงก็คือห้า และถ้าคุณครับมีลูฟี่ซุปเปอร์ซูโกนะเอาลูฟี่มาเป็นกัปตันครับ ผ่านง่ายกว่า แต่ผมไม่มีไง รองบอสครับ แฮง เปลี่ยนแก้วทั้งหมดครับให้กลายเป็นแก้วว่างเปล่าทำ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ buff เกราะสีลุ้ง กดไม่ตายครับของเลจู ล้าง buff เปลี่ยนแก้ว ไม่ตายล่อ ซุปเปอร์ไทหน่อยก็ดีแล้วก็ตีเลยครับ บอสใหญ่ครับโคอาล่านะครับ ปิดไม่ตายแถวบนห้า turn อ่าลดโจมตี ห้า turn ตรงนี้ครับกดไม่ตายของคิดครับ หนึ่งที อีกทีหนึ่ง สองที อีกทีหนึ่ง สามที <laughs> นี่แหละครับความโกงของคิด คือคิดครับ skill ไม่ตายนั้นมันเกี่ยวกับเลือดครับ กดครั้งแรกลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกก็เวลาของไม้ตายก็จะเต็ม max นะครับ ถ้าหากเลือดไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเวลาไม้ตายก็จะไม่เต็ม max นะคือแนะนำว่าลองเข้าไปอ่านในกลุ่มนะครับ skill ไม้ตายของคิดเนี่ยถ้าหากมีเลือดมากนะไม้ตายสามารถกดได้ถึงสามครั้งนะครับเราไปอ่านกันดูนะ แล้วก็ skill ของโฮคินทำการล้าง buff ลดโจมตี key หลักของการตีครับก็คือ รีเบคก้า รีเบคก้าคือ damage หลักนะครับ ประมาณนี้ครับบอสใหญ่โคล่าครับ Treasure Map ของเดือนนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อกำลังใจให้ผมนะครับนี่ก็เป็นนะสวัสดีครับ